ไหนดูดิใส่ยังไงล่ะไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
น้อยลง ใส่ไงวะ
<laughs> แล้วก็ใส่ข้างหน้าไปก่อน เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ เอาหมดอ่ะมันไม่มันต้องเอาชุดหนึ่งอ่ะครบชุดอ่ะ อ่า ถอยหลัง
ใส่ไง
ให้พี่เขาลองใส่ดูสิล่ะ ให้พี่ให้พี่เขาใส่ให้แม่ก็ใส่ไม่เป็น
ไม่ ใส่ข้างหลัง
ชุด
เดี๋ยวเราจะไปลองที่บ้านก็ได้วะ
<laughs>
ใส่แม่งเอาจริงเลย เนี่ย เออโบอยู่ไหนวะโบ
ตื่นเต้นนะอยากได้ไปอยากไปโรงเรียนเลย ไม่อยากไป ทำไมลง
บ้านก็ไม่มีอะไรดิ
อยู่บ้าน